สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการสร้างกราฟด้วย Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึง กราฟในลักษณะที่เรียกว่าเป็น floating column นะครับ ก็คือเป็นกราฟที่ ใช้จุด 2 จุดในการแสดงอย่างเช่น อันนี้สมมุติว่าผมเป็นอุณหภูมินะครับ เฉลี่ยของ สักสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ ตลอดปีเนี่ยเราก็จะมีอย่างเช่นว่าอุณหภูมิสูงสุดในเดือนมกราเป็น 31 ต่ำสุดเป็น 22 เราก็จะแสดงเป็น กราฟแบบ float แบบนี้ก็คือด้านล่างก็แสดงค่าต่ำสุด ด้านบนแสดงค่าสูงสุด นะแบบนี้เราจะเรียกเป็น floating column chart นะครับ มาดูเทคนิคการสร้างนะครับว่ากราฟแบบนี้สร้างยังไงนะครับ คืออย่างแรกนะครับ เราก็จะต้องมีข้อมูลลักษณะเช่นนี้นะครับ คอลัมน์ซ้ายสุด ก็จะเป็นข้อมูลที่จะอยู่ในตัวแกน x นะครับ ถัดมาก็มีคอลัมน์ที่บอกค่าสูง แล้วก็คอลัมน์บอกค่าต่ำแบบนี้นะครับ คือสูงกับต่ำเนี่ยเราจะสลับกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นคอลัมน์ C จะเป็นค่าต่ำคอลัมน์ D จะเป็นค่าสูงอย่างนี้ก็ได้นะฮะ คราวนี้เรามาดูวิธีสร้างนะครับ เราก็เลือกข้อมูลไว้นะครับ อันนี้ผมใช้ Excel 2016 นะครับ ก็คือ 2013 ก็จะใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ Quick Analysis นะครับสำหรับคนที่ใช้ Excel เวอร์ชันใหม่ๆ คลิกตรงนี้เป็น 1 ครั้ง เราก็จะมาเลือกตัว Chart ตัวนี้แล้วก็เลือกนี่เลยนะครับ กราฟเส้นอันนี้ก็ไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมใช้เป็นกราฟเส้นนะฮะ ตรงกราฟเส้นตรงนี้นะครับ พอเราสร้างขึ้นมาได้นะครับ เลือกมาที่ดีไซน์ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับตัว add chart element นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ up down bar เนี่ย เลือกตรงนี้ไว้ ดูนะครับ พอเราเลือกปุ๊บ เราจะเห็น ตัวแท่งนะครับ สีออกเกือบดำๆเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับ เป็นตัวบอกค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยของตัวเส้นใช่ไหมครับ ก็คือด้านบนก็จะไปแตะ จุดที่เป็นค่าสูงนะครับ คือเส้นสีส้มด้านล่างก็จะมาแตะจุดที่เป็นเส้นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ได้นะครับ เราก็มาลบตัว เส้น 2 เส้นนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วคือไปเปลี่ยนสีของตัวเส้นนะครับ ว่าไม่ต้องแสดงแค่นั้นเองนะครับ ผมก็มาคลิก อย่างเช่นผมทำเส้นสีส้มก่อนนะครับ ก็มาคลิก format แล้วก็ตรง outline นะครับ ก็บอกว่า no outline นะฮะ แล้วก็มาคลิกที่เส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ no outline เหมือนกัน เราก็จะได้กราฟเป็น แบบนี้นะครับ คราวนี้ส่วนอื่นเราก็ตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ legend เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องเอานะครับ ก็ delete ไปได้นะฮะ chart title นะครับ คลิกไว้ 1 ครั้งนะครับ มาพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้คือวิธีที่ผมแนะนำให้ใช้เลยนะครับ ตอนสร้างกราฟเนี่ย ข้อมูลควรจะ เชื่อมไปที่ตัวเซลล์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมมีคำว่า temperature อยู่ ผมก็คลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น temperature ละ ผมสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อุณหภูมิ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิ แล้วตรงแท่งพวกนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็มาคลิกที่แท่งไว้แล้วก็มา format นะครับ shape fill เนี่ย สมมุติเป็นสีส้มนะครับ ผมก็เปลี่ยนได้เป็นสีส้ม แล้วก็ตัว outline นะครับ ขอบขอบเนี่ย ผมบอกว่าขอบขอบ outline ไม่ต้องเอา ก็จะได้เป็นส้มแบบอย่างนี้นะครับ หรือว่าผมจะใส่ตัวเลขว่าค่าสูงสุดต่ำสุดใส่เข้าไปผมก็ทำได้นะครับ ก็คือผมมาคลิกพอดีตอนนี้เส้นนั้นหายไปแล้วนะครับ แต่ก็มาคลิกตรงปลายปลายด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นเป็นจุดเลือกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงบวกตรงนี้ Data Label เห็นไหมครับ มันก็เอาค่าสูงสุดอย่างเช่นตรงนี้นะครับ 33 33 30 เห็นไหมครับ ไล่กันไป แล้วก็ทำแบบนี้นะครับกับด้านล่างก็มาคลิกไว้แล้วก็ Data Label คราวนี้ด้านล่างนะครับ Data Label มันวางอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าเราต้องการให้อยู่ below เราก็มาเลือกตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้กราฟที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ โดยที่ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่มาจากสูตร random นะครับ ถ้าอยากจะทดลองเราก็กดฟังก์ชัน key F9 ดูนะครับ สั่ง recalculate ใหม่เห็นไหมครับ กราฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็คือเทคนิคในการสร้างกราฟแบบที่เราเป็น floating column chart นะครับ ซึ่งกราฟแบบนี้เราเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น แทนที่จะเป็นอุณหภูมินะครับ อาจจะเป็นจำนวนลูกค้าที่เข้ามาในร้านเรานะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ อย่างเช่น วันที่เข้ามาน้อยที่สุดมีกี่คน วันที่เข้ามามากที่สุดมีกี่คนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ของเดือนมกราแล้วก็กุมภามีนาก็ไล่กันไปนะครับ หรือว่าด้านแกนด้านข้างล่างนะครับ อาจจะเป็นเงินเดือนของแต่ละแผนกก็ได้นะครับ ค่าสูงสุดต่ำสุดอย่างเช่น สมมติอันนี้เป็นของแผนกบัญชี สมมติว่าตัวเลขอันนี้คือหมายถึงหลักพันละกันนะครับ ก็คือ 24 นี่ก็คือหมายถึง 24,000 อย่างเช่น อันนี้ตัวแรกสมมติเป็นบัญชีก็เงินเดือนอยู่ในช่วงนี้นะครับ วิศวะเงินเดือนช่วงนี้หมออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งกราฟแบบนี้ก็จะอนุญาตให้เราทำสิ่งแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะตกแต่งเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้นะครับผมจะเขียนเป็นช่วงแทนที่จะแสดง 24 32 เนี่ยผมต้องการเอา 24 32 ฝังอยู่ข้างในตัวแท่งกราฟเลยนะครับ ผมก็พิมพ์ตัวนี้นะครับ เท่ากับตัวนี้เชื่อมด้วยเว้นวรรคหนึ่งอันขีด แล้วก็ในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้แล้วผมก็บอกว่าตัวนี้ดูนะฮะผมจะได้ค่านี่ฮะ 23ถึง32 เนี่ยผม copy ค่าลงมานะครับ คราวนี้นะครับผมก็กลับมาที่ตัวนี้นะครับ data label ผมบอกว่า data label ของผมนะครับ เข้าไป edit นะครับ แก้ไขหน่อยนึงนะครับ more option เนี่ย แล้วผมบอกว่าเอา value from cells นะฮะ แล้วก็มาเลือกข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ กดโอเค สังเกตนะครับ ตอนนี้มันข้อมูลจะทับกันอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไป uncheck ตัว value ทิ้ง ผมก็ได้ข้อมูลที่เป็นช่วงใช่ไหมฮะ เป็นช่วงแบบนี้นะครับ ผมบอกว่าเอามาอยู่ below นะฮะ อยู่ below แล้วนะครับ ผมก็บอกว่าตรงนี้นะครับ อยู่ที่ home ตรงนี้เนี่ย ผมบอกว่าตัวหนังสือนะครับ ให้เอียงๆแบบนี้ นะฮะ ผมก็ได้ข้อมูลตัวนี้ออกมา แล้วส่วนตัวค่าต่ำตอนแรกนะครับ ผมก็ คลิกไว้ delete ทิ้งไปไม่เอานะฮะ ผมก็ได้ค่าสูงสุดต่ำสุดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวแท่งกราฟของเรามีความยาวพอที่ให้โชว์ข้อมูลแบบนี้หรือเปล่านะฮะ หรือไม่ก็เราก็ ลดขนาดของฟอนต์ลงหน่อยหนึ่ง แล้วแต่นะครับว่าเราชอบแบบไหน นะฮะ เปลี่ยนสีอะไรเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเอาออกแบบสีแบบนี้ก็ได้นะฮะ อ่อนลงหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เราสามารถใช้เทคนิคต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ ในการแสดงผลข้อมูลแบบนี้ เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการสร้างกราฟแบบ floating column นะฮะในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ